ปีกายนี่สาวหล้าจ้าง 2,400 เนาะพี่น้อง แม่นบ่ 2,400 เนาะ เขาเจ้ามาเกี่ยวแค่ครึ่งมื้อนะพี่น้อง สาวหล้าเก็บกู้ข้าว 3 มื้อยังบ่แล้ว โอ้ย หลาบ ใช้คำว่าเข็ดเลยแหละพี่น้อง ปีนี้บ่เอาแล้ว เฮ็ดจั่งใดก็ซ่าง สิเกี่ยวเองเนาะพี่น้องเนาะ พ่อเพชรตี้ว่าจั่งใด ความรู้สึก
บ่เวิร์ก
บ่เวิร์ก พ่อ
บ่โอเคเลย
เอาเว้าความรู้สึกดู ปีกายนี่เป็นจั่งใด
เมื่อยหลาย
สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้า มื้อนี้มาพบกับช่องสาวหล้า Channel อีกแล้วเด้อ มาพบมาพ้อกับสาวหล้าอยู่ไฮ่อยู่นาเด้อพี่น้อง นี่ เกี่ยวข้าวรอบสองเนาะพี่น้องเนาะ เหลืออีกสี่ไฮ่สุดท้ายเนาะพี่น้อง พากันแบบว่าจัดมื้อวานนี่ 15 ไฮ่บ่มื้อวาน แม่นบ่
เออ 15
มื้อวานนี่พากัน 15 ไฮ่เลยเนาะ พากันเกี่ยว 15 ไฮ่มื้อวานนี่ มื้อนี้เหลืออยู่สี่ไฮ่สุดท้ายแล้วก็สิขนข้าวแล้วเด้อพี่น้อง ปีนี้บอกเลยว่าบ่ได้เพิ่งรถเกี่ยวข้าวเดินตามแต่อย่างใดเนาะพี่น้อง ผมปีที่แล้วนี่แบบว่าเข็ดแฮง แบบว่ารถเกี่ยวข้าวเขาเจ้าเอาใส่รถไถแล้วก็เกี่ยวหั้นนะพี่น้อง ปีกายนี่แบบว่าจ้างเพิ่นมาเกี่ยวให้ แบบว่า แบบเกี่ยวแล้วหั้นนะ มาเก็บนะ มันเก็บยากเนาะพี่น้อง ปีนี้ก็เลยบ่เอาเลย ก็เลยแบบว่าใช้แรงงานคนอย่างเดียว นี่ให้บ่าวคาดมาซอยเนาะพี่น้อง ที่เหลือก็คนเจ้าของเบิดเลย เมื่อวานเนี่ยพากันแบบว่าเกี่ยวทั้งเบิดน่ะ 15 ไฮ่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิแพนกล้องให้เบิ่งว่าพวกสาวหล้าเก่งส่ำใดเนาะพี่น้อง บ่ต้องเพิ่งรถเกี่ยวข้าวเดินตามเลยเนาะพี่น้อง ปีกายเนี่ยโอ้ย คิดผิดแฮง ไปให้รถข้าวเดินตาม แบบว่ารถเกี่ยวข้าวเดินตามมาเกี่ยวให้นะพี่น้อง มันเก็บยากกู้ยาก แล้วก็มันบ่เบิดหั้นนะพี่น้อง แบบเขาเจ้าเกี่ยวบ่เบิดเนาะพี่น้องเนาะ ปีนี้ก็เลยแบบว่า เอาไอ้รถเกี่ยวข้าว บ่ต้องเอารถเกี่ยวข้าว เอาคนอย่างเดียวเนาะพี่น้อง นี่ สู้ๆ เหลืออีกสี่ไฮ่สุดท้าย อีกแป๊บหนึ่ง จู้ๆ ลงไปมื้อวานนี่ เด็กน้อยสองคนพากันให้กำลังใจแม่ว่าซั่น ตบมือให้แม่ เก่งๆ จู้ๆ เก่งๆ คนน้อยสองคน นี่พี่น้อง
เกี่ยวข้าวแบบเดินตาม
แบบนี้ไม่เอาแล้วนะ แบบนี้
ช่วยทุ่นแรงในการทำงานและประหยัดเวลาในการทำงาน
รถเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ทันสมัยไปแล้วพี่น้องเอ้ย ใช้คนเกี่ยวบ่ไหว ช้าโพด ใช้รถเกี่ยวเดี๋ยวนี้
เบิ่งรถเกี่ยวข้าวพี่น้องมื้อนี้ ที่ใช้คนเกี่ยว พี่น้องเอ้ย คือว่าเร็วๆ รถเกี่ยวข้าวนี่ก็รถไถเดินตามนี่พี่น้อง ไวดีอยู่พี่น้อง ก็เสร็จไวอยู่ คนเกี่ยวก็ ผู้เทื่อจะได้เสร็จหน้าหนึ่งพี่น้องเนาะ แต่ว่ารถเกี่ยวไปที่ก็ไวดีพี่น้อง แต่ว่าราคาก็เท่าๆ กันแหละพี่น้อง คนเกี่ยวกับรถเกี่ยวราคาเท่ากันพี่น้อง จ้างเป็นไร่คือกัน ไร่ละเท่ากันพี่น้อง
เฮ็ดแบบนี้ดีกว่าเนาะพี่น้อง ดีกว่าใช้แบบเดินตามหั้นนะ บ่ไหว แบบนี้มันสิโอเคกว่าเนาะ
ซื้อตัวล้านห้าเด้
แบบว่าเฮาเก็บได้ทุกเม็ดนำพี่น้อง เฮาเฮ็ดเป็นกำน้อยๆ น้อยๆ แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ปีที่แล้วนี่ มีความคิดเด้ ปีที่แล้วว่าสิซื้อรถเกี่ยวข้าวแบบนั้นมาใช้ ราคา 50,000 ปีนี้บ่เอาแล้ว แม้กระทั่งจ้างก็ยังบ่จ้างแล้วพี่น้อง
โอ้ย บ่เอา
เอาแบบคนเกี่ยวนี่ง่ายสุดเนาะ กู้ง่าย เกี่ยวก็ง่าย เฮาเก็บข้าวเบิดเนาะพี่น้องเนาะ 4 ไฮ่สุดท้ายแล้วเด้อ เมื่อวานนี่ 15 ไฮ่ เมื่อวานนี่ นี่ อันนี้ก็คือไฮ่ที่เกี่ยวเมื่อวานเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ไปแล้วไฮ่หนึ่งเด้อพี่น้อง เหลืออยู่สองไฮ่สุดท้ายบัดทีนี้ พู้นแม่นเบิดเนาะพี่น้อง พู้นแม่นเบิดเลย ฮอดพู้น พากันเกี่ยวเมื่อวาน
นี่แหละ บ่มานำพ่อเฒ่า ลากท้ายแล้วเจ้า
เออ ไปเอาตัวเป็นไฮ่พู้นก่อน ย่างไปเอาเป็นไฮ่พู้นก่อน เสร็จแล้วเด้อพี่น้อง
เป็นหยัง
ไป เดี๋ยวเฮาไปต่อไฮ่นั่น อันนี้เป็นข้าวดอคือกันแหละพี่น้อง แต่มันคือบ่สุกพร้อมกันเนาะ ข้าวพันธุ์เดียวแต่บ่สุกพร้อมกัน อันนี้ข้าวตาแหกตาเสิร์ช โอ้
ตองนี่ไข่กัว จะไปเบิ่งรถเขาให้ เสียของเลย เบิ่งเขาที่ตองเป็นห่วงงาม
เออ เป็นข้าวนาน้ำ
นะ ยกยอขึ้นบ่
พุ้นแล้วไปเริ่มมุงห่มพุ้นแล้วมา เห็นว่ากัน <laughs> เป็นหยัง
ขนาดนะ โคนเกือบห้ำแตกแล้ววะ
<laughs> โอ้ย
ว่าอะไรลูกกูได้เมียแล้วค่ะ ห้ำแตกจะแล้วแล้ว
อัดกี่ไว้อยู่เนาะ ใส่ไป
มาพี่น้อง เหลือสองไฮ่นี่เด้อ แล้วสองไฮ่นี่พากันกู้ข้าวแล้วบัดทีนี้ ปีกายนี่แม่นเบิดละ จ้างรถเกี่ยวได้ปีกายนี่พี่น้อง
หามันเลย
จ้างรถเกี่ยวปีกายนี่แม่นเบิด ปีนี้ไม่ง้อรถเกี่ยวจ้ะ ปีนี้เรามีโป้มือมา
โป้มือ นี่โป้
มาเพิ่มอีกสองคนนะพี่น้องปีนี้
มีน้ำเนาะอยู่หั่นเนาะ
มีได้ไฮ่นะคะ อาจารย์บ่เป่งออก
ไฮ่นะ ไฮ่อาจารย์แก้วผู้เดียว แล้วมีเกือบโบก
เอาสิพวกเจ้าสบายใจ
สบายใจ
ไฮ่นี่ยังมีน้ำอยู่เลยพี่น้อง อันนี้ มันทั่วไฮ่เลยบ่นี่
บ่ แต่แถวนี้แหละ แถวโน้นมันก็มีเป็นบางบ่อน
บ่ ไปพี่น้อง เดี๋ยวเฮาขึ้นไปขนข้าวกัน ปีนี้สบายใจแน่พี่น้อง การขนข้าวกะบ่คือปีกายเนาะ ปีกายนี่จ้างรถเขาเจ้ามาเกี่ยวหั้นนะพี่น้อง รถไถเดินตามนะ
เบิ่งข้าวแล้ว
เออ เบิ่งในข้าวนาสาวหล้าพี่น้อง สวยไหมข้าวนางนวล ปีกายนี่จ้างรถเขาเจ้ามาเกี่ยวเนาะพี่น้อง เวลากู้นะกู้ยากยากพี่น้องเอ้ย เฟืองก็หลาย ปีนี้ก็เอาแต่ฮวงเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เฮ็ดเป็นกำน้อยๆหั้นนะ ค่อนข้างที่ว่ามีความรู้สึกว่ามันเร็วกว่า แล้วมันแบบว่ามันเก็บข้าวได้ดีกว่าหั้นนะพี่น้อง ปีกายนี่สาวหล้าจ้าง 2,400 เนาะพี่น้อง แม่นบ่ 2,400 เนาะ เขาเจ้ามาเกี่ยวแค่ครึ่งมื้อนะพี่น้อง สาวหล้าเก็บกู้ข้าว 3 มื้อยังบ่แล้ว โอ้ย หลาบ ใช้คำว่าเข็ดเลยแหละพี่น้อง ปีนี้บ่เอาแล้ว เฮ็ดจั่งใดก็ซ่างสิเกี่ยวเองเนาะพี่น้องเนาะ อีหลีเด้ แบบว่า ทุกอย่างนะ มันบ่คือมนุษย์เฮ็ดดอกพี่น้องเอ้ย มันสิละเอียดกว่าเนาะ แต่ถ้าหากว่าเฮาเอาแบบนั้นมันก็สิไวเนาะพี่น้องเนาะ มันสิไวแต่มันก็บ่ละเอียดหั้นแหละพี่น้อง คือว่าแหละตามสะดวกไผมันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนหั้นนะ สาวหล้าคิดว่า โอ๊ย สาวหล้าอันสิซื้อมาใช้เองพู้นแหละพี่น้อง สิขอเงินนำเอื้อยนำน้องแล้วก็ออกเงินกันหั้นนะ ซื้อแบบนั้นมาใช้เอง พอได้จ้างเขาเจ้ามาเกี่ยวให้ปีกายนี่ บ่ไหวพี่น้องจ๋า มันแล้วไวก็จริง แต่ว่าเวลาเฮาเก็บเฮากู้หา เฮาเก็บข้าวมันลำบากเนาะพี่น้องเนาะ พ่อเพชรตี้ว่าจั่งใด ความรู้สึก
บ่เวิร์ก
บ่เวิร์ก พ่อ
บ่โอเคเลย
เอาเว้าความรู้สึกดู ปีกายนี่เป็นจั่งใด
เมื่อยหลาย มันบ่มีคนช่วยหลายคือปีนี้
แม่น
บัดนี้เฮาผัดมาเร่งมารีบ แล้วตรงนี้ยังไปตรงนั้นต่ออีก
แม่น
เลยกลายเป็นยาก
ยาก
คือปีนี้เฮาเฮ็ดทัน มันก็โอเคขึ้น
ปีนี้เฮ็ดทันก็เลยบ่ได้ง้อรถเกี่ยวแม่นบ่
บ่ได้ง้อรถเกี่ยว แล้วก็มันไว
มันไวนำเนาะพี่น้อง ส่วนรถเกี่ยวแบบเป็นเม็ดหั้นนะ อยากได้อยู่บ่แบบนั้น
เรื่องอยากได้มันก็อยากได้อยู่ แต่ว่า
เขาบ่ไป
แนวมาเฮ็ด เอาง่ายๆ มาเฮ็ดธุรกิจอยู่บ้านเฮา มันยังบ่เวิร์ก
เพราะมันยังเป็นนาไฮ่น้อย
มันยังเป็นนาไฮ่น้อย แล้วก็นาส่วนใหญ่นา
มีต้นไม้หลาย
มีต้นไม้หลาย มีตอ มีหยัง คันแนวเฮาเอามาเกี่ยวก็มันเสี่ยงต่อการเพพัง
แม่น นอกจากว่าเฮาสิปรับอันพื้นนานะพี่น้อง ปรับให้เป็นไฮ่ใหญ่ๆ คืออย่างพี่น้อง FC เว้าอะ คันแนวว่าปรับแบบนั้นหาง่ายเนาะ
ແລ້ວປະຊາຊົນສ່ວນໃຫຍ່ປັບພື້ນທີ່ກັນເບິດຄູ່ຄົນນະ ມັນກໍຄຸ້ມ ຄັນແນວເຮົາມີເงินຊື້มาลงทุน เอาง่ายๆ
แม่น
มันสิคุ้มเฮา
แม่น
การเก็บเกี่ยวก็บ่มีไผอยากจ้างคนดอก
บ่ะ
ก็แนวว่าอันน่
เว้าถึงขอเปรียบเทียบหั้นนะ ระหว่างแบบอันรถตัดข้าวเดินตามกับรถอันนั้นนะ รถเกี่ยวเป็นเม็ดเลยค่ะ ตัวใดสิเวิร์กกว่ากัน คะแนนว่าให้เลือกหั้นนะ
เรื่องเวิร์กมันก็ตัวรถดูดแหละ
รถดูดออกมาเป็นเม็ดเนาะ
รถดูดออกมาเป็นเม็ด
สิสบายกว่า แล้วมันสิเสียหายอันน้อยกว่าเนาะ
แม่น
นั่นแหละพี่น้อง ปีนี้ก็เลย โอ้ย สบายเลยปีนี้ แบบพากันเกี่ยวเป็นกำน้อยๆ น้อยๆ มันแห้งแล้วก็กู้เลยนะพี่น้อง สบายปีนี้ บ่ได้ง้อรถเกี่ยวอันเดินตาม บ่แม่นต้องเว้า
เกี่ยวแบบนี้มันกู้ยาก
มันกู้ยากเนาะ
มันเหี่ยหลาย
ปีกายนี่พากันแบบว่า โอ้ย บ่ไหวเลยหั้นนะ แบบท้อเลยหั้นนะ เห็นแบบ แม่นอยู่ว่ามันเรียงแถวกันหั้นนะ เวลาเฮาเกี่ยวมันเรียงแถวเป็นแถวเดียว แต่เวลาเฮากู้หั้นนะพี่น้อง มันกู้ยาก แล้วก็มาบวกกับว่าเขาตัดตอเฟืองมันต่ำเกินไปเนาะ แบบว่าเฮาบ่เห็นเม็ดข้าวนะ เห็นแต่เฟืองนะพี่น้อง อีหลี ก็เลยเฮ็ดให้ท้อ ก็เลยว่า เอ้ย เว้ากันว่า ถึงสิบ่ทันก็บ่เอาแล้ว แบบรถเกี่ยวเดินตามหั้นนะ สิพากันพยายามเกี่ยวไปเอง แต่สุดท้ายเฮาก็เฮ็ดแล้วแหละเนาะพี่น้อง เหลือแต่เข้างาน ผ่านไปด้วยดีพี่น้อง โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งการเก็บกู้ข้าวของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามื้อวันจันทร์สาวหล้าสิปั้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอเค เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งเก็บกู้ข้าวกันเลย มาพี่น้อง เฮามาเอารถไถไปเนาะพี่น้องเนาะ กู้ใส่รถไถมา พ่อแพตตี้ก็เฮ็ด เขาเจ้าเอิ้นเฮือนบ่นี่ เฮ็ดเฮือนใหม่เนาะพี่น้อง เฮ็ดใส่ให้มันยาวขึ้นมาเพื่อสิเอาเครื่องเสียงใส่ได้เนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้อง ไปกันเลยลูกพี่ นี่พี่น้อง อันนี้คือข้าวที่เฮาเกี่ยวไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่
M200 M150 เก่า อ้าว ให้เก็บออกให้หยังเลย ทุกคนเอา
โอ้ย เอาให้เลยครับ
มาเก็บ เก็บ เก็บ โอเคพี่น้อง นี่พากันขนมากองถ่าแบบนี้เนาะพี่น้อง พอรถมาแล้วก็ฮุบขึ้นฮุบขึ้นเลยเนาะ เหลือสองไฮ่สุดท้ายที่ยังบ่ทันขน พวกทางนั้นก็มาแล้ว พอรถมาแล้วก็ฮุบขึ้นฮุบขึ้นฮุบขึ้น แล้วก็ไปกองอยู่พู้นพี่น้อง เตรียมปั่นแล้วบัดทีนี้ ไปแล้วพี่น้อง รถคันที่ 3 ช่วยกัน ช่วยกัน แป๊บเดียวก็เสร็จ เดี๋ยวสาวหล้าสิพาไปเบิ่งกองข้าวอยู่พู้น ว่าสิกองใหญ่กองน้อยปานใด ปีนี้บ่ได้มัดเลยเด้พี่น้อง มัดเป็นกำน้อยกำน้อยแล้วก็ฮุบเลยนะพี่น้อง ประมาณนี้เลย บ่เบิดก็ให้เบิด ไม่หมดก็ให้หมด
อ้าว
เอาละ
ฮะ
ตึ้ง
แป๊บเดียวจะพอ
<laughs>
ข้างหลังเนี่ยเอาปลา อาจารย์ละเกียดข้าเดียว
<laughs> ส่ำนี้บ่กองข้าวเฮาน่ะ
อ้าว ไวๆ แล้ว
อันนี้ก็กองข้าวสาวหล้าเนาะ กองบ่ได้ใหญ่เด้อพี่น้อง มาลุ้นกันว่าปั่นนี่สิได้เท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง เฮาก็ขนขึ้นมารวมกันข้างบนเนาะพี่น้อง เพื่อสิเตรียมปั่นพรุ่งนี้จ้า มาลุ้นกันว่าสาวหล้าสิได้จักสอบพี่น้อง เอาดีๆ อยู่ลุ่มเหลือจักรถ
ประมาณสามรถปลาย
มาสามรถปลายเลยเด้ เขาบ่เฒ่าน้อยมาเกี่ยวข้าวบ่
มา ถือจักรมา
ตัวนี้เป็นข้าว 16 เด้อพี่น้อง สองแถว ฝั่งนี้เป็นข้าว 15 จ้า ข้าว 15 นี่สิหลายกว่าข้าว 16 เนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นมัดน้อยๆ เด้พี่น้อง เนี่ยมันบ่แม่นมัดใหญ่เนาะ มันก็เลยแบบเรียงแบบได้แจบดีเนาะ มาลุ้นกันว่าสาวหล้าสิได้จักสอบเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งบัดตอนที่เอาข้าวมาลานเบิดแล้วเนาะพี่น้อง เพราะมันเหลืออยู่ในไฮ่นานี่ก็สี่ไฮ่พี่น้อง แล้วก็เหลืออยู่ข้างล่างอีกสามไฮ่ เอ้ย สามรถเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งว่ามันสิกองใหญ่ส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้อง อันนี้ก็คือกองข้าวสาวหล้าเด้อพี่น้อง ปกผ้ายางไว้เนาะ ย้านฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ มาลุ้นกันว่าทีนี้มื้ออื่นสิได้จักกระสอบเนาะพี่น้องเนาะ โอเค สาวหล้าก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อ ขอให้พี่น้องทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสาวหล้าแหน่เด้อ สบายดี สวัสดีค่ะ